สวัสดีครับ ช่องบ่าวทินเมืองบึงกาฬครับ คลิปนี้นะครับ เข้าครัวอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีเอฟซีทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้ครับมีเมนูแซ่บๆอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ
แคบงัว
นี่แคบงัวพี่น้อง บ่แม่นแคบหมูเด้อพี่น้องนี่ โอ้ย อาหารการกินบ่าวทินกะแซ่บคือเก่านะครับ มื้อนี้กะเข้าครัวคือเก่า เป็นพ่อครัวนะ มากับผู้จัดการสุดหล่อ สุดอ้วน สุดหล่อเฮา
จนตึงเบิด
จนตึงพี่น้องเรา
มาจะกินข้าวแลงหลาย
บ่าวทินก็มาจัดให้ มื้อนี้ก็ได้หน่อไม้หวาน เมนูเฮา
หน่อไม้หวานเนาะ
หันมานี่ นี่ก็สิแกงเห็ดบดพี่น้อง ค้างน้ำแล้ว นี่ครับ พุ้นนะ เอฟซีเพิ่นเอามาฝากว่าซั่น พุ้นนะ เอฟซีเพิ่นเอามาฝากนะครับ บ่ได้ซื้อพี่น้อง เพิ่นเอามาฝากทางไกล พี่น้องทางไกลมัน อันนี้ก็นึ่งข้าวทา ข้าวฮ้อนๆ พี่น้องแซ่บๆ ทางด้านนี้ก็
ทอดปลา
ทอดปลานิลพี่น้อง อ้าปากโซโวเซเวอยู่นี่ โอ้ย มีสุกกรอบๆ ตัวใหญ่ๆ พอดี กินเบิดก้างเลยนี่พี่น้อง สิตำบักหุ่งพี่น้อง ตำส้มตำนะครับ มื้อนี้สิมอบหมายให้ผู้จัดการเป็นผู้ตำ ครับผม เชฟสุดยอดแห่งพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ
สวัสดีครับ ผมบ่าวเฒ่าครับ อิ่มแซ่บ ห่วย สไตล์บ่าว โอ้ บ่าวแท่นครับ โอ้ ทหารคือกันไปลงของเพิ่น
มา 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 มาทางนี้ก็ ว้าวยายแก้วแฟมิลี่มาแล้วตัวนี้ ว้าว มาแล้ว มาแล้ว ป๊าด เดี๋ยวไปอีกตู้ คักแล้วบาดนี้ มื้อนี้พบกับยายแก้วแฟมิลี่คือเก่า นำผักอีตู่มาให้บ่าวทิน พอสิได้แกงเห็ดบดแซ่บๆ บรรยากาศยามแลงนะครับ ผักอีตู่เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นน่ะ โอ้ มีแต่ยอดเบ่งๆ มันใหญ่ๆ เหลื่อมๆ เด้อ เพิ่นได้ปุ๋ยดีพี่น้องเอ้ย ปุ๋ยหมักเพิ่น เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังสิจำหน่ายแล้ว แต่ว่าถ้าฝนอยู่เซาก่อน เพิ่นจั่งสิได้ขาย กำลังหมัก ก็บ่ทันบรรจุนะพี่น้อง
ลูกค้าจุ่มละ
ครับเด้อพี่น้องเอ้ย ผักอีตู่ใส่หอมๆ เลยพุ่นน่ะ บรรยากาศยามมื้อแลงกินข้าวซุมกันนะครับ มีอาหารการกินแซ่บๆ นะครับ อาหารกินก็มีแต่แนวรวม อาหารรวม มื้อนี้มีแต่แนวแซ่บๆ นะครับ เอาได้มาบ่ล่ะพริก มา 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 พี่น้อง บาดนี้น้ำเดือดแล้ว โอ้ย คักขนาดเลย ฮ้อนๆ อ่ะ พร้อมที่จะเอาเห็ดลงแล้วพี่น้อง มื้อนี้บ่าวทินเข้าครัวเฮ็ดแนวกินอีกคือเก่า นี่นะ โอ้ย เห็ดก็อ่อนๆ พี่น้อง อ่อนๆ เลย เห็ดเก็บมาใหม่ๆ เลย หว่างแลงนี่พี่น้อง เอฟซีเพิ่นเอามาฝากนะครับ โอ้ย แกงเห็ดบดพี่น้องเอ้ย คักขนาดเลย แกงยามมื้อแลงนะครับ
ที่บ้านไหนเนาะ บ่าวทินเนี่ย
มาแต่พุ้นละทางหนองบัวน้อยว่าซั่น เอฟซีมาฝาก เพิ่นเอามาฝากทางบ้านหนองบัวน้อย ขอบคุณทางพุ้นละ เอฟซีบ้านหนองบัวน้อย เพิ่นเอามาฝาก แกง เอามาให้ฝากมาแกงไงว่าซั่น แกงกินแลงเด้อว่าซั่นนะ ก็แกงอีหลีล่ะพี่น้องเอ้ย บาดนี้ โอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย คักขนาดเลย บ่แม่นขาวซื่อๆเด้อพี่น้อง บักพริกมันบ่แดงเด้อพี่น้อง บ่แม่นขาว ขาวธรรมดาเด้อนี่ หูแดงพู้นเด้อพี่น้องนี่ <laughs> ขาวแต่บักพริกซื่อๆเด้อ แต่ว่ารสชาติเนี่ยเอาการอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ไปเก็บใหม่จากต้นพู้นเด้อนี่ ใหม่ๆมาเลย
ขาวเนาะ
ยายแก้วแฟมิลี่เราไปเก็บมาใหม่ๆเลยนะครับ
ขาวพริกเขียว
พุ้นพี่น้อง เขียวนี่มันธรรมดาเด้อพี่น้องนี่ หูแดงย้อนพุ้นเด้นี่ เอ้า ใส่จักหน่อยก่อนนี่ ลูกโดดนะ ใส่จักหน่อยพี่น้อง ลูกโดด โอ้ เพิ่มความแซ่บ เพิ่มความเผ็ดพี่น้อง เอ้า ตำเข้าไป โอ้ย นะครับ บรรยากาศเฮายามแลงคือเก่านะครับ หากินแบบบ้านๆนะครับ บ่าวทินเมืองบึงกาฬก็เฮ็ดกินแบบบ้านๆนะครับ หากินนี่แหละ ภูมิปัญญาของคนอีสานเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อยู่เมืองนอกเมืองนาก็พอเห็นคลิปบ่าวทินแล้วก็ โอ้ คิดฮอดทางอีสานบ้านเฮาแน่เด้อพี่น้องเด้อ อยู่กรุงเทพฯกรุงไทย อยู่เมืองนอกเมืองนา อยู่ต่างประเทศ อยู่เมืองลาวนะครับ พุ้นละ เมืองนอกไต้หวันนะครับ โอ้ย พี่น้อง สดๆเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะ ถ้าเบิ่งพุ้นละ ตอนเสร็จพุ้นละพี่น้อง อ่ะ พี่น้องเอ้ย เตรียมใส่ผักอีตู่เฮา โอ้ย ผักอีตู่ก็ได้ ใหม่ๆเลยพี่น้อง เก็บมาจากสวนใหม่ๆพุ้นน่ะ อ่ะ ใส่ผักอีตู่ซะก่อนบัดนี้ กำงังพี่น้องเอ้ย บ่แซ่บสิไปไสพุ้นน่ะ <laughs> บ่แซ่บไปหาหมอพี่น้องเอ้ย อ่ะ ตำเข้าไปนะครับ ใส่หมด ใส่แซ่บๆเลย โอ้ย พี่น้องเอ้ย อ้าว พุ้นน่ะ โอ้ย บ่มีแต่ยอดบักบวบเนาะพี่น้องเนาะ ยอดบักอือเนาะพี่น้องเนาะ มาใส่ หน่อไม้ก็มีอยู่ดอก บ่ได้แกงใส่มื้อนี้ แต่ว่าแกงใส่แต่มันนี่แหละ กับผักอีตู่นี่ก็ โอ้ คักคือกันนี่พี่น้อง โอ้ เนาะ น้ำปลาใส่เบิดพี่น้อง ใกล้สุกแล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้ได้ที่แล้ว คนจักหน่อยก่อนบัดนี้ อ่ะ พี่น้อง เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ย อายฮ้นๆ นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จสิ้นนะครับ นี่นะ ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ โอ้ แซ่บคือกันนะครับ เอ้า พี่น้อง เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้องมาทางนี้บัด หันมาทางนี้บัดนี้ ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย ครกไม้พุ้นน่ะ ครกไม้เด้อพี่น้องเด้อ ครกไม้
นี่ละครกตำแซ่บพี่น้องเอ้ย
โอ้ ตำบักหุ่งพี่น้องบัดนี้ ตำบักหุ่งปะทะแกงเห็ดบดพี่น้อง กินกับนั่นหน่อไม้หวาน พี่น้องเอ้ย บาดนี้ปลากะทอดเรียบร้อย อ่ะ พี่น้อง เก็บบรรยากาศปันพี่ปันน้องการเข้าครัวนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ค่ำคืนนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ไว้เพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่กับบ่าวทินเมืองบึงกาฬนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ